สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Snackopy แล้วเราก็กลับมาพบกันในช่วงป้ายยา everything นั่นเองนะคะ ซึ่งแนทจะไปช็อปสินค้าออนไลน์แล้วก็จะมาป้ายยาทุกคนนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้แนทจะมาป้ายยาอะไรไปติดตามกันเลยค่ะแทมแทมแทมแล้วนี่นะคะก็เป็นกระเป๋าที่แนทจะมาป้ายยาทุกคนในวันนี้ ซึ่งมันเป็นกระเป๋าที่แนทมีอยู่แล้ว คือช็อปไว้อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย มันเหมือนแบบแนทมาเปิดกรุกระเป๋าของตัวเองนะคะ ว่าแนทใช้กระเป๋าของแบรนด์ไหนบ้าง แล้วก็เขาบอกก่อนว่ามันเป็นแบรนด์ไทยกระเป๋าอยู่ในราคาหลักพัน แต่สามารถทำให้เราสวยได้ในราคาหลักพัน มันเป็นพ็อปที่ทำให้เราสวยได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันมีแบรนด์ไหนบ้าง เป็นแบรนด์ใน ไอ จี ค่ะ แล้วก็มีใน Shopee ด้วย เราสามารถกดสั่งใน Shopee ได้ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ มาดูที่ใบแรกกันเลยนะคะ ทุกคนเป็นของอ่า Atreasure Box นะคะ อันนี้คือแบบใบโปรดใบรัก แล้วก็เป็นแบรนด์สุดที่รักเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใบที่แน็กอะมีอยู่แล้วแต่อยากจะมาป้ายยาทุกคนนั่นเองนะคะ นี่ สีนี้นะคะ คือใช้แบบสมบุกสมบันมากทุกคนใช้งานหนักมาก คือมันใส่ของได้เยอะแล้วเนี่ยก็เป็นคนแบบพกของเยอะไง ข้างในนะคะ สวยอะ่ะ คือจะสะพายแบบว่า crossbody ก็ได้หรือว่าจะแบบใส่แบบคล้องแขนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีการ์ดมาให้แล้วก็มีถุงผ้ามาให้นะคะ อันนี้เป็นการ์ดนะคะ ทุกคนของ Atreasure Box แล้วก็มีกล่องมาให้ด้วย น่ารักมาก น่ารักยันกล่องเลยทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ห่อมาให้อย่างดี แบบนี้เลย คือเขาแบบเป็นแบรนด์ที่ทุกคนต้องรู้จักอ่ะ เป็นแบรนด์ใน ไอ จี แบรนด์ Atreasure Box ที่กระเป๋าที่แบบหลายๆคนใฝ่ฝันที่จะต้องมีให้ได้นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น คือชอบสีนี้ มันรู้สึกว่ามันใส่กับอะไรมันก็เข้าอ่ะ สีมันแบบดู smooth ดีนะคะทุกคนสำหรับคนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแนทจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ชื่อว่าเป็นแบรนด์ใน ไอ จี แบรนด์ Atreasure Box นะคะ ทุกคนที่อยากได้ก็มันไม่แพงนะคะ ทุกคนอยู่ที่ใบละ สองพันหกร้อยห้าสิบ หรือ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวแนทจะขึ้นชื่อรุ่นกับชื่อราคาไว้ให้ในภาพนะคะ ทุกคนไปซื้อได้ทุกคนอันนี้คือต้องมี ไม่ว่าจะอันไหนก็คืออันนี้คือลูกรักที่สุดแล้ว ไม่แพงด้วยทุกคนสะพายแล้วแบบเฮ้ยทุกคนต้องมีอ่ะมันสวยมากน่ารักมาต่อกันที่ใบที่สองนะคะ ก็ยังไม่พ้น Atreasure Box เพราะว่าบอกแล้วว่าเป็นแบรนด์ที่รักมากนะคะ นี่สีสวยมากทุกคน สวยอันนี้อีกใบที่ทุกคนต้องมีสะพาย crossbody หรือจะสะพายแบบว่าแบบสองสายแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแน็กจะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็ขึ้นราคาไว้ให้ข้างๆนะคะ ใบนี้น่าจะอยู่ที่ สอง พันสี่ร้อย บาทนะคะ ไม่แพงทุกคนไปตาม เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ให้ ข้างในก็คือจุมาก เขาจะมีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ ของ Artificial Box อันนี้ก็เป็นใบที่ใช้บ่อยที่สุด ใช้งานหนักมาก หนังคือดีมากค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ของได้เยอะด้วย สองพันสี่ร้อย เอง สวยค่ะ แล้วก็อันนี้ใบที่สามนะคะแน็กซื้อมาจากเซนแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันมีอ่า แบรนด์ใน ไอ จี ด้วยนะคะ มีร้านใน ไอ จี ด้วย แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีใน Shopee ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวแน็กจะขึ้นทั้ง ไอ จี แล้วก็ Shopee ไว้ให้ แต่จริงๆอ่ะ แน็กไปช็อปมาจากหน้าร้านนะคะ ที่เซน เป็นของอ่า แพทริชาค่ะทุกคน ใบนี้ก็แน็กเพิ่งได้มาเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละค่ะ สวย อันนี้ก็เป็นแบบ จะเป็นใบโปรดต่อจาก Artificial Box แล้วนะคะ เพราะว่าใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็สายของเขาอะสะพายได้แบบสิบกว่าแบบทุกคน สะพายได้เยอะมาก สายแบบต่อได้ หลายอย่างสิบกว่าแบบ มีแค่สามสายนะคะ แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้สิบกว่าแบบทุกคน ไปติดตามร้านไว้นะคะ เขาจะมีวิธีบอกด้วยว่าสะพายแบบไหนได้บ้าง อันนี้แน็กสะพายแบบนี้เอาไว้แบบหิ้วก็ได้ แล้วก็สะพาย crossbody ก็ได้นะคะ สวย อันนี้เป็นสีเทานะคะใบนี้อยู่ที่พันหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะจะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็ราคาไว้ให้ในภาพนะคะ เป็นลูกรักอีกหนึ่งใบ เพราะว่าใช้ตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้ใบเนี้ย สลับกับใบ Artificial Box เลยนะคะ เพราะว่ามันจุของได้เยอะมากๆจริงๆ ทุกคนก็ต้องมีใครแบบว่าแบบสาวๆคนไหนที่พกของเยอะต้องมีใบนี้ค่ะทุกคนมันจุมากแล้วก็มีหลายช่องด้วยข้างในเป็นซิป นี่นะคะ มีช่องข้างหน้า ทุกคนต้องมี อย่างในขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้ สวยค่ะ รับรองสวยจริงใบนี้ เข้าได้กับทุกชุดสีแบบออกเทาๆนะคะ มาต่อกันที่ใบที่สี่เลยนะคะ อันนี้เป็นของเอ่อโพลาโบนะคะ อันนี้ก็เห็นแบบสาวๆหลายๆคนใช้เยอะ ในก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเลย ซื้อมาจากเซนต์เหมือนกันนะคะ มีสองถุงเลย มีสองแบรนด์เลยที่ซื้อมาจากเซนต์เพราะว่าซื้อมาพร้อมกันตัดสินใจไม่ได้นะคะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยเพราะว่ายังไม่ได้เอาออกมาใช้เลยค่ะ แต่วันนั้นที่ไปซื้อที่ไปหน้าช็อปเซนต์ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอันไหนดี ใบเมื่อกี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบใบนี้อ่าอยู่ที่ของโพลาโบใบนี้อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าจำราคาไม่ผิดเดี๋ยวแน็กจะใส่ราคาแล้วก็ชื่อรุ่นไว้ให้อีกทีในภาพนะคะ น่าจะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะใบนี้ สวย ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ แต่ว่า คิดว่าแบบที่ซื้อมาเพราะว่าชอบสี สะพายได้สองแบบนะคะ อันนี้ข้างใน มีซิป ใช้งานได้ใส่ได้นะคะ แล้วก็สะพายได้สองแบบ สะพายได้ทั้ง crossbody แล้วก็สะพายสองสาย สีสวยคือแน็กอะตัดสินใจไม่ได้ ระหว่างแพทิชากับโพลาโบ เพราะว่าชอบทั้งสองใบก็เลยแบบซื้อทั้งสองใบเลยเพิ่งได้มาเหมือนกัน ใบนี้ก็สวย คือแบบเรียบหรูดูแพง เชื่อแล้วว่าว่าแบบแบรนด์ไทยมันไม่แพ้แบรนด์ไหนๆ แค่หลักพันอะทุกคน มันเป็นเพราะที่ทำให้เราแบบเออดูสวยขึ้นมาอะไรอย่างงี้ น่ารักนะคะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ด้วย ทุกคนที่ชอบใครที่สนใจไม่ว่าจะใบไหนนะคะ ก็ไปกดติดตามร้านไว้ได้ แล้วก็ ป้ายยาแล้วทุกคนก็ไปตามหน่อยนะคะ ทุกคน ไปซื้อได้นะคะ มาต่อกันที่ใบที่ห้าเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของลาเบลล่านะคะ ทรงมันก็เป็นประมาณนี้ สีเทานะคะ ของลาเบลล่าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท <laughs> ก็จำราคาไม่ได้อีกเพราะว่าใบเนี้ยซื้อมานานแล้ว แต่ว่าก็ชอบสีของมันนะคะ สีเทาสวยแล้วก็มีซิป สวย ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเนจะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็ราคาไว้ให้นะคะสะพาย crossbody ก็ได้สะพายสองสายก็ได้นะคะ เขาจะมีถุงผ้ามาให้แล้วก็มีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ การ์ด อันนี้เนเก็บไว้ทุกอย่างเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ารัก เป็นแบบ นี้ ของลาเบลล่านะคะ เดี๋ยวเนขึ้นชื่อร้านไว้ให้ แล้วก็ทุกคนที่ชอบก็ไปติดตามร้านไว้ได้นะคะ เขาไม่ได้มีแค่แบบรุ่นนี้นะทุกคนเนี่ย ทุกใบที่แน็กแบบเปิดไปเมื่อกี้มันไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวนะคะ มันมีหลายรุ่นมากแน็กก็ตัดสินใจซื้อเอาแบบรุ่นที่ชอบที่สุดนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ ทุกคนเป็นไซส์ S นะคะ สะพายแบบน่ารักชิลๆอะไรเงี้ยทุกคนไม่ต้องแบบว่าสะพายใบใหญ่มากเงี้ยค่ะ ไปตามนะคะทุกคน ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใบที่เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน อันนี้มีทั้งเอ่อเขามีร้าน ตัวกระเป๋าอยู่ที่ Matchbox ด้วยนะคะนี่ก็ไปซื้อมาจาก Matchbox แล้วก็มีร้านใน ไอ จี ด้วยนะคะ น่าจะเป็นของแบรนด์ลิยาแบรนด์หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของลิยาแบรนด์ ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแน็กขึ้นชื่อแบรนด์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ใบนี้ถูกมากมากแบบมาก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 เลยนะคะ ทุกคน คือต้องมีเป็นแบบนี้ แน็กก็มีกระเป๋าแบบสะพาย crossbody หรือสะพายแบบนั้นนะเยอะแล้วก็เลยแบบอยากเปลี่ยนทรงมาเป็นแบบทรงแบบนี้บ้างในนี้แบบสะพายข้างๆเก๋ๆเรียบหรูดูแพงค่ะทุกคน อันนี้ให้ทายว่าใบละเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยค่ะ ใบละสองร้อยแปดสิบบาทค่ะทุกคนถูกมาก ใครที่แบบมองหากระเป๋าที่แบบเรียบหรูดูแพง เออกิ๊บเก๋อะไรอย่างงี้ ใบละสองร้อยแปดสิบบาทเองนะคะ จำไม่ผิดของนิยาแบรนด์ค่ะทุกคน อันนี้เห็นชื่อแบรนด์แล้วของนิยาแบรนด์เป็นสีดำแนมีแบบนั้นเยอะแล้วก็แบบอยากเปลี่ยนบ้างอยากมีแบบนี้ใบนี้คือแบบถูกที่สุดแล้ว จริงๆ ถูกแล้วดีมาก ข้างในก็คือกว้างมาก ต้องมีค่ะ ไปซื้อไปตามได้นะทุกคน ใครที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะซื้อที่ Matchbox ก็สามารถสั่งทางออนไลน์กับทางแบรนด์เขาได้นะคะ ของนิยาแบรนด์ย้ำนะคะว่า สองร้อยแปดสิบ บาททุกคนมันถูกมากจริงๆ แล้วก็คุณภาพอะคุณภาพไม่ใช่หลักร้อยนะคะ คุณภาพแบบเกินราคามากอะทุกคนดีค่ะ ไปตามนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นหกใบที่แน็กอะชอบแล้วก็ใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันใครที่สนใจจากแบรนด์ไหนหรือว่าชอบของอันใบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวแน็กขึ้นชื่อร้านไว้ให้ทุกใบเลยทุกคนก็ไปกดติดตามร้านแล้วก็ไปตามกันได้นะคะ ทุกคนรับรองว่าเนี่ยแน็กเลือกมาสาวๆหลายๆคนนะต้องชอบแน่นอน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ยจะมาป้ายยาอะไรทุกคนนะคะ ก็ รอติดตามนะคะลุ้นกันว่า อี พี หน้าเนี่ยจะมาป้ายยาอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับแน็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ